และมอสโดนอีกไนท์เข้าไปครับจะตายแล้วครับยัดเข้าไปใส่ไวเลรี่นะครับด้านหลังได้ใส่ตามเข้ามาครับคาริซ่ากระโดดเหมือนกันครับแต่ด้านหน้าครับเทรสตายไปก่อนครับผมและคาริซ่าพยายามจะต้องหนีครับเสียฮิวด้วยครับตอนนี้ครับโอ้หนักครับแล้วแฟดก็ไปยิงต้องแฟดกลับออกไปครับสำหรับเคสตานะฮะ
เอา เอา เฮ้ยสวยมาก
ฟอสแฟดอีกครับ
ป่าที่เก็บ objective
อุ้ยตรงกลางครับขอไปก็แฟดมาอีกไนท์ใส่เลยครับอุ้ยการดวลแบบนี้ครับใช่ครับโพลิมอสมาแล้วพยายามจะไล่แฟดหนีเข้าไปโอ้โหแลกกันตายกันไปฮะคนละนัดตายกันคนละทีโอ้โห
ดีมากเลยนะครับมันเคลียร์ไวมากอ่ะ อุ้ยบอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา คือด้วยพลังของเอเซอร์เนี่ยโอ้จะเอาเว้ย
ด้านล่างครับเฟกลับมาครับขออภัยครับและนี่ครับตะเกียงมาแล้วแรกยิงใส่มอสครับแต่มอสค่อนข้างถึกครับอู้เดสเซนเทนไม่โดนฮะเออแล้วนี่ครับอีกไนเผาแล้วแฟดสวนเข้าไปใส่เอกาครับตัวสลันเข้าไปในจังหวะนี้ครับเลขสายตามมาครับต้องแฟดออกไปแล้วแฟดยกเข้าไปสองตัวตอนนี้ครับจะเอามอสแต่ว่าเหมือนมอสไม่ตายในจังหวะนี้แล้ววอลเลรี่ตายแทนกันแล้วด้านหลังเคสตายก็ไม่น่ารอดในจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยสวย อ่าโอ้ยอัด โหแกงแบง
double kill จากตัวของลอย
bye bye แล้วครับ
แล้วไล่ยิงกดดันรัวๆครับยัดตับตางใส่แล้วนี่เข้ามาครับยัดตีใส่เข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหแกงแพงลงมาขาป้อมอีกครับมอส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 กิ้งไปด้วยครับผมมาแล้วฮะแล้วนี่ครับจะดวลใส่ทางจี
โอ้โห โอ้ย ใจหยาบมากอ่ะ โอ้ยอ้อมหลังสวย
โฟ ก่อนแฟดยิงครับอุ้ยออกไปได้สวยงามครับ จี โฟ แต่ไล่ตามกันก็แฟดไล่ยิงใส่เข้าไปไม่รอดสำหรับ จี โฟยืนแลนไปสองครับด้านนี้มาเยอะมากครับทำให้ไอกาต้องหนีไปครับเอสเดียมาหนึ่งตัวครับไอกานี่ถ้าจะวิ่งยากแต่มีตะเกียงโอ้โห
เฮ้ย เอา
ตะเกียงจากตัวของวารี่ฮะ
ครับเอาตรงนี้ได้เปรียบนะครับผมแต่กลางแพงก็มีอันติอยู่นะฮะแล้วศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
ใช่ครับจะอายังไงฮะพยายามจะโซนมาอยู่ครับไม่ให้เขาเอามังกรได้แต่ไอกะเจ็บมากนะครับเก็บเลือดต่ำแปดยิงขึ้นไปในจังหวะนี้ก็เก็บไปก่อนครับสวยงามฮะแต่ด้านหลังครับเอาเดโคโดนแยกออกมาครับโดนจับแยกไฟกับเดโคตายฟรีหรือเปล่าจุดนี้นะพยายามเข้าไปช่วยครับตอนนี้นะครับอ้าวโดนฟอสเซนทุมเข้าไปครับเดโคจะไม่ไหวแล้วครับจะระเบิดเป็นกูเมลซอมครับแต่ว่า
เฮ้ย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  เอา อ้าว เฮ้ย
BKT ยังไม่ตายกันนะฮะน่าจะมาวอกันแน่นอนครับดิสด้ามาโซนใส่ครับเอาเกฟก่อนเลยครับถือตัวนี้ก่อนครับเร็วมากครับเกฟหายไปอย่างไวนะครับเลือดลิเพราว
นั่นเนี่ยครับผม
reset แล้วนะครับพยายามจะไล่ไปใส่โอ้ทูช็อตบาราตามมาด้วยครับเอเลียตามก็มาจัดใส่บอสเซอร์เต็มๆแต่บอสเซอร์ไม่รอดแน่ๆครับและไอซ์บอลไล่ slow ไว้ด้วยเรื่อยๆครับตอนนี้เหมือนว่าจะต้องแฟดหนีครับใช่ฮะมาแล้วไงฮะอ่าแล้วโดนดึงไว้ก่อนครับยัดเข้าเดอะบอกแล้วเฟกกลับว้าวสวยมากครับถีบส่งกลับบ้านให้ด้วยครับ
เรียบร้อยครับไม่มีอันติ อุ้ย มาแล้วครับคันเลตครับนั่นไงฮะ ต้องมีพื้นที่ในการเล่นสูงเหมือนกันนะครับสำหรับคาริซ่า
อ่าตีโฟครับอยู่ด้านในอย่างนี้ครับอุ้ยเจ็บมากครับนะแต่ยังไม่ตายครับแฟดยิงเลยครับต้องแฟดหนีครับคอลิทีเลียว
เฮ้ย
damage ไปไม่โดนนะครับแล้วตรงกลางลิซด้ามาแทนพร้อมกับปฏิแกงแพงเข้าไปโก้โดนแพลนพันธภาพวอลล็อกออกไปครับแฟดก็ไปยิงใส่ครับไอชาร์จเข้าไปในจังหวะนี้ครับออเซนทูมยาใส่อากาศต้องทิ้งไปแล้ววอลล็อกตายตามไปด้วยและด้านล่างครับกดตัวฟอสควีนครับเพื่อไล่
อุ้ย อุ้ยหายเลยอะ
slow ไปก่อนครับกินแรนไปอีกหนึ่งทีเทรสกำลังยืนรอดักอยู่ครับแต่เหมือนว่าจะไม่ได้บอสเซอร์แล้วนะฮะ
เริ่มที่จะรู้แล้วครับว่า
อ่าละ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 โดนอีกครับโดนครับหมอตายครับแต่ทุนบาราดเข้าไปในจังหวะนี้ครับลูลูก็มองเท่งกันครับใช่ครับแล้วพยายามจะสวนใส่จีโฟจีโฟเกือบตายแต่นั่นแหละฮะลอยเก็บไปได้ครับแล้วก็แฟดออกหลบโซ่ไปฮะ
ทางด้านเทสเนี่ยมีวีโอเฟกลับมา อุ้ยสวย
เตรียมโดนเลยครับแล้ววิชั่นเห็นอย่างโลกครับเกรฟโดนนะนั่นนะอุ้ยต้องควิกดอนหนีครับแต่เมาไข่โดนแทนครับยัดสตันใส่เข้าไปในจังหวะนี้ครับแล้วนี่ครับตามมาต่อครับโดนเต็มๆครับเดโกตะเกียงตะเกียงตะเกียงระเบิดลูกไม่ได้กดตะเกียงแล้วฮะอ่าแล้วนี่ครับโดนแล้วครับฟอสเซนทูมครับไอกาโดนเต็มครับโดนสโลกันทั่วหน้าครับไม่ใช่เรื่องแล้วครับจะโดนลอยค่าเอาครับอุ้ยคิวโดนครับแต่คาริสต้ามาในจุดสุดท้ายครับแล้วโอ้โหโดนน็อกอัพตายแทนนะและนี่ครับจะยังไงดีครับโอ้โหโดนอันตีตัวของทางแกงแพงตายครับงานนี้เราเทรสตายไปครับชัดดาวทันทีฮะ
โอ้ยสวย
นะเอาบอเอาบอยัดลูนคิงครับอันติแล้วไปแล้วจ้านี่ครับโดนเฟดคอครับหงายเลยครับคาริต้านะเอาหนึ่งลุมสองไป
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
อ่ายัง โอ้ไม่ไหวแรงไปแล้วนี่ครับดูครับยังอยากจะเอาเพลย์อยู่ครับโอ้ยมีควิกซิลเวอร์ด้วยครับอ๋อมีซิมิต้านะฮะแล้วนี่ครับป๊อปปี้มาบอกใครเจอได้ครับต่อยได้ครับตายหมดไหมนั่นนะอุ้ยไหวโกกหน่วงเวลาไม่อยู่กับตอนนี้แต่ไม่ไหวฮะและนี่ครับดูครับความหิวมีจริงความหิวมีจริงครับขอกินกะเพราป้าน้อยเอาหัวไปเกี่ยวโซ่ครับเปกลับมามันเก๋าขอหน่อยสิไม่ไหวอยู่ดีฮะ
โอ้โห โอ้โห
อื
ไม่ใช่
มไงฮะ ครับอุ้ยโอ้ยโดนด้วยครับแหมกินส้มสินะกินส้มสินะต้องแฟดหนีครับและนี่ครับโดนเฟดคอยัดจะไวโกตายเหอะ
โอ้ จะตายคู่เนี่ย
ตายเหอะและนี่ทูช็อตบาราก็มาไม่ถึงครับแต่เขายังไล่อยู่ครับมอสไล่งัดไปก่อนครับแต่แล้วไงครับด้านบนครับเนี่ยไปไล่แล้วครับสลับทางลอยฮะโดนแล้วครับผม
โอ้โห
มันแรงไปครับมอสเซอร์ก็อยู่ด้านในครับโดนฟอสเซนทูมอีกครับไม่รอดเลยครับด้านบนนี่ก็มีศูนย์เจ็ดตามมาทวงครับเรียบร้อยฮะ
โอ้
ที่เหลือกลับบ้านไม่ได้ครับต้อง recall กลับฮะ
โห
และน่าจะ จี จี แล้วฮะ
นั่นดีครับ จี จี แล้วครับตอนนี้ มาเป็นชัยชนะที่ถือว่าตามแบบแผน BKT ล้วนๆเลยนะเล่นจากการเปิดจังหวะในการเดินเกมของศูนย์เจ็ดเองครับในเกมนี้ถือว่างานดีนะฮะแล้วเขาเลือกเลนที่จะ กดดันได้ถูกก็คือเลนล่างนะครับเพราะ
ครับผม
คาริซ่าเนี่ยโดนกดดันหนักเกินไปทำให้ไม่มีของมาสู้ทางด้านของ ทีมไฟ
ครับ
damage เลยไม่มีตอนนี้ครับคาริซ่าเหนื่อยมากครับ
เออ นะแล้วแล้วเดินข่มครับนี่ฮะจะลิกซิกแซกทำไมซิกแซกทำไมได้ผลักลอยใส่ครับยัดยิวแล้วนะตอนนี้ครับทันเดอร์ลอดเร่งใส่มอสครับมอสเจ็บมากครับแต่กรูมจะตายก่อนหรือเปล่าครับพยายามกดขวดเข้ามามอสวิ่งหนีเลยครับแต่กรูมไม่รอดครับและเคสตาก็ช่วยไม่ได้ฮะแม่มันแรงกว่าครับ
อุ้ยกันครับ โอ้โห
นะและเดินปัดเข้าไปครับกรูมโดนครับโดนไปหลายดอกครับตายได้เลยนะครับนั่นนะโอ้ต้องเปิดโล่แล้วกระแทกใส่ลอยครับทันเดอร์ลอดเด้งครับแต่ว่าลอยเขา
อุ้ย โอ้แรงนะ
reposition ได้แล้วแฟดออกไปโดนโซ่เกี่ยวหัวแล้วแฟดยิงเข้าไปครับคาเซต้าครับแต่ว่าไม่ตายฮะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะหวดกับหวดกับโอซีกับเฟลกับครับอุ้ยพลังแห่ง support ยังไงล่ะและนี่ครับยัดเข้าไปครับหงายเลยฮะโดนคิวเข้าไปฮะ
เอ้า อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยคีบเยอะ
มิเนียนอุ้ยอุ้ยนี่ครับงัดครับอุ้ยอุ้ยมาเสื้อไผ่จ้าเอนี่ไงหน้าทีมนะครับแล้วนี่ครับไอกะตามมาทีหลังครับตีโฟไม่ล่อเหมือนกันครับโดนสะท้อนนะมายิงหลังชั้นสี่นะครับแล้วเขามาจากบ้านมันไกลนะครับด้านในโดนกระแทกกลับครับและหนีทันไหมนั่นน่ะนะคาเซต้าครับไม่ไหวแล้วมั้งแต่ว่านี่ครับภูมิอยู่ข้างในครับหน้าตายเหมือนกันครับเนี่ยงานใดก็มาครับ
โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอา
อันนี้มันมาอีกแล้วครับมันมาควงเอาเลี้ยวมีเลี้ยวกลับไว้เลี้ยวไปไหนจะเลี้ยวไปไหนนี่ไงล่ะซูชิหอยเม่นครับ
อีกแล้วครับผม เอาเอาเอา โอ้โห
อันนี้ครับตายนะนั่นไงโอ้โหความแรงแรงไหมอะถามก่อนครับถามใจตัวเองดูว่าแรงไหมฮะและนี่ครับไล่ยิงต่อครับอู้จะตายครับตายนะตายนะโอ้โหต้องฟอสเซนทูมตัวเองครับแต่ก็เป็นโลงศพหรือเปล่าเกือบครับดีนะมีแฟด
นั่นไง เฮ้ยตายนะเนี่ย
นี่ครับล้างแค้นครับศึกล้างแค้นครับแต่ว่ายังไงอะยังไงอะโดนนะพุ่งกันไปถอนกันไปครับโอ้โหตายจนได้ครับท่านผู้นำก็มันแรงไงนะฮะอ่านี่ครับแฟดงัดถอนครับเอาแม่ต้องตายแล้วแหละท่าน้ผู้นำครับโดนลอบสังหารครับตะเกียงมาไม่ทันนะ
เฮ้ยจะตายเองนะนั่นอ่ะ เนี่ยมัน ใช่มันทำให้เพื่อนได้ damage ลูกอีกแล ว เรื่องตีกำแพงครับไปลงพื้นแล้วแต่ก็โดนช็อตแรกนะ
อ่าแล้วตาเอครับข้างบนโดนทอนครับยัดอันติก็มาครับวอลล็อกเจ็บทีเดียวครับผมนะฮะอุ้ยอุ้ยยังไงดีใครก็ได้ช่วยด้วยอาจารย์อุบลช่วยด้วยโอ้ยต้องตายแล้วแหละต้องตายแล้วแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่าจะตายนะฮะ จะรอดยังไงครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแฟดเอาแฟดตามบอแฟดตามบอไม่มีแฟดกันครับเอาสิ่งด่วนเลยไปเลยพี่น้องเอาเอาอุ้ยอุ้ยทุชบารัดมาก็ไม่โดนเอาแฟดทุบแม่งเลยโอ้มันหิวนะ
เฮ้ย ทูช็อตบาลาด ไม่โดน โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งสังเกตครับข้างบนครับโดนนะครับเดโคลครับโอ้ยโดนจับขังไว้ก่อนครับยังไงก็ต้องแฟดครับยังไงเฟรกลับก่อนครับและแลมมัดแวนมาช่วยแต่ไม่ทันแล้วฮะแล้วติวศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
อุ้ยสวย แต่ไม่น่ารอดนะเนี่ย โอ้โห
ครับจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่ไอกะก็นั่นแหละครับ
ครับรู้สึกว่า
นี่ครับกดโยมูมาครับอุ้ยไม่ทันเหมือนกันครับพอเซทูมาแล้วโดนเดซเทนอีกตายอีกไหมเนี่ยโอ้โหจะเหลือเหรอไปครับ
อุ้ยสวยมาก บอกนะ
นะแล้วนี่ครับตี turret ครับนะตี turret ครับไม่ตีก็จะตีคนครับจะตีคนครับโอ้โหเกือบตายข้างหลังซูมตายแทนครับนั่นไง
โอ้ยจะดูเดือนดิ
นะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถเฉียดมากครับจรวดครับต้องแฟดออกครับ
เฮ้ย จิตใจทำด้วยอะไรครับ ที โฟร์ ฮะ
นะแล้วเนี่ยฮะ ยังไงดีครับเนี่ยอยากได้มีมีเลี้ยวลงมีล็อกลงเป็ดขอกลับครับวอลล็อกอยู่กลางวงเต็มๆครับลิซันด้าอยู่ไม่ได้เลยครับนี่กดดัวมูไล่ยิงครับเอาหอยเม่นจะเอาเอาตัวนี้ดีกว่าครับเอาไปครับวิ่งกันวงแตกเลยครับ
โอ้ยสวย เอา
อุ้ยอุ้ยนี่เอาคืนนะอุ้ยอุ้ยซีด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  อืม นะแล้วเนี่ยครับข้างล่างฮะเอาต่อครับตอนนี้ ปั๊บครับนะโด่งไปบ้านตัวเองครับแต่เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ฮะแล้ววอลล็อกครับอ่าอยู่ข้างในครับเดี๋ยวด้านหน้าครับนั่นแหละนะฮะเกิดถ่วงเวลาตัวเองไว้แล้วก็ตายครับสำหรับเดโกยืนไม่ไหวฮะมันแรงไปครับแล้วคุณมัมโตอยู่ข้างในครับตายตามติดไปเลยครับผม
เอา โอ้โห
นะเฟดคอยัดครับมอสบอกอุ้ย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 จะตายครับนี่ครับยัดกระแพงแล้วเฟเข้าไปในจังหวะนี้สองตัวไปกันหมดเลยครับและทูช็อตบารัดเข้าไปบายฮะเหลือตัวเดียวฮะ
โอ้โห โอ้ เอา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  บี เค ที ไม่มีใครตายเลยครับ
อืม
ขาด damage ไปฮะสำหรับทางด้านของทีม Acer ครับ เพราะว่า เจอกดดันอย่างนี้มันก็ เอาอะไรไปฟาร์มเอาของฮะ
ใช่ อ่ะเรียบร้อยครับ เราลง turret ไปนะฮะ แล้วนี่อยู่ข้างในครับคาเซต้าครับ จะไม่ไหวครับ โอ้ยขาป้อมเลยครับ มันแรงเกิน ไปเรียบร้อยครับ เป็น
จี จี
การเก็บเต็มของบ้านเกาะไททันไปฮะในเกมนี้ฮะ
เนี่ยขนาดมีเชอรี่แค่ผลเดียวเนี่ยแต่ตอนนี้ครับโนเกมโนไลท์ครับแปด Sonic Wave เข้าไปตีหนึ่งทีครับไม่น่าจะรอดครับเรียบร้อยครับเสียแฟดไปแล้วก็เสียชีวิตตามเลยฮะก็หันมาดูเล่นอะไรกันนี่ครับพุ่งเข้ามาครับโอ้แล้วดูครับเตะมาสวยงามครับ
นี่ เตะ
แต่ตัวเองจะรอดไหมูโอ้รอดครับ
ว้รอดครับ อันนี้ก็อมครับ
ถุยเข้าป้อมและป้อมยิงด้วยครับเชอรี่ไม่มีแฟดครับและติด minion ครับไม่น่าจะรอดเลยฮะโอ้แต่ว่านี่ครับนี่บินครับดุกบิน โอ้นี่ครับถ้าช่วยเหลือตัวเองแต่มาครับดักครับดักด้านหน้าครับอืมไปแล้วครับ
มาอีก ไปไหนดี
ลงด้านล่างครับลีซินมารับฮะ ลีซินเดินมารับแล้วครับ
จึ๊ก
จึกไหมแปะโอ้ไม่โดนฮะและตัวเองจะเอาอะไรไปรอดลิ้นมาเท้ามา
โอ้ <laughs> สุดความสามารถเลยครับตรงนั้น
ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ครับและดูฮะพูดยังไม่ทันขาดคำครับถูกอมไปแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งเชอรี่ครับเจอกับเรดินครับและตอนนี้เรดินกดเกราะขึ้นมาครับทำให้เชอรี่เนี่ยต้องรับ damage เพียวๆเต็มๆฮะ อืม
ตรงนี้ก็มีอีกครับฟรอสซี่โดน
นี่ครับฟอสตี้ครับโดนสองต่อหนึ่งครับแล้วมา gank โดยโนเกมโนไลท์คนเดิมครับเพิ่มเติมคือสกอร์เทียนครับในการพุ่งเข้าไปใดๆทั้งสิ้นแต่ตอนนี้ครับทางฝั่งโลกาวิตี้ครับเหมือนจะโดนอยู่ครับและมีใช้เฟดคอดึงเข้ามาและงัดเข้าไปครับแต่ว่าสกายยังคงอึดอยู่ครับโดน
สโล
slow อย่างมหาศาลครับโลกาวิตี้ครับและพุ่งเข้าไปแบบนี้จะได้ออกมาหรือเปล่าครับมีทางด้านของคริสโตเฟอร์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับจับไว้ได้ครับแต่อึดด้วย skill ulti ของตัวเองครับและดึงไหมครับสำหรับอันเล็บครับยังคงดึงไม่ได้ครับสกายยังคงเป็นคอสเพลย์และมัดอยู่ครับแต่ว่ามีฟอสซี่เข้ามาย้ำครับจะย้ำอะไรกันนักหนาครับโอ้โหนี่ฮะวัวตัวเดียวล้มอย่างกับ เอ็ม วี พี นี่คือ support นะฮะยังมาถึงสี่ตัวและใช้เวลาฆ่านานมากเลยนะโอ้และกระโดดเข้าไปจังหวะนี้ครับนี่ฮะพูดไม่ทันขาดคำครับพี่พูดอะไรฮะ
โอ้ โอ้โห
อ่าครับสเทียนครับเหมือนจะโดนครับแต่เหมือนว่าจะล่อเข้ามาครับโนเกมโนไลท์ครับตีไปครับฟอสซี่ไม่ตายครับแต่ตอนนี้กระโดดขึ้นมาจะลงทางไหนครับสำหรับทางฝั่งของคริสโตเฟอร์ครับโอ้โหแล้วมีเดรินพุ่งเข้ามาช่วยครับ
อ้าว
อ้าวยังไม่รอดนะฮะ
เดินป่วนแล้วครับโนเกมโนไลท์เจอ
จ้าเอ๋ครับตอนนี้ครับเจอสองต่อหนึ่งครับเตะเข้าไปสวยงามมากครับกระแทกไปสองตัวเลยครับโนเกมโนไลท์แต่ว่าตามเข้าไปจังหวะนี้ดูไม่สวยสักเท่าไหร่ครับมี
โอ้
teleport ลงมาจากเชอรี่ฮะแล้วโนเกมโนไลท์ต้องพยายามเอาตัวรอดฮะแต่ตอนนี้ครับโดนเชอรี่ตามประกบติดครับโดนเก็บไปแล้วครับสำหรับโนเกมโนไลท์ครับตะเทียนมาช่วยครับแต่ว่าโลกาวิตี้ครับพุ่งเข้ามาครับด้วยเฟดคอครับและพุ่งมาจังหวะนี้ครับยิงเก็บไปได้หนึ่งตัวครับอันเล็บครับและมีทางฝั่งของเรรินครับที่ใช้
เรนริน
ulti มุดเข้ามาครับเลียไปหนึ่งทีครับเหนียวมากครับแต่ตอนนี้ครับตวัดเหมือนว่าเชอรี่ครับขอเอาสักตัวกลับไปได้ไหมครับไม่ได้ฮะโอ้โหเดนี่ฮะสุดแรงลิ้นเลยครับดูมีมิดโกนเว้ย
ปึ๊บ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 โอ้
นี่ไงบึ้บบึ้บอันเล็บมาไปแล้วฮะไม่รู้ว่าฝั่งไหนครับโอ้โห ยังดีครับมีแพ็กเกจฮะแต่ตอนนี้ครับตะเทียนเข้าไปขอยิงนี่และแลกกันโอ้
โย
แต่ซอสเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทำให้ damage มันหายไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยคือ damage มันหายไปเยอะก็จริงแต่มันก็ยังโดนอยู่ครับแต่ตอนนี้โนเกมตัวไลท์มาที่ฟอสตี้ครับฟอสตี้จะเอาตัวรอดยังไงครับต้องแฟดหลบออกไปครับแล้วมีคริสโตเฟอร์มาซ้อนนะฮะ
อืม เตะ อืม
โอ้ยเตะกลับไปครับฟอสตี้โดนไปเกือบมิดหลอดครับโนเกมโนไลท์ครับเกือบหมดหลอดกระโดดเข้ามาโดนขย้ำโดยทิ้งฮะและดูครับกายครับเข้ามาจังหวะนี้ครับพยายามจะเก็บโลกาวิตี้ที่มาช่วยโนเกมโนไลท์ครับลองดูครับคริสโตเฟอร์ครับจับทางฝั่งของเรรินได้ครับเรรินตอนนี้โดนไปครึ่งหลอดครับจะกดเกราะเมื่อไหร่ไม่ทันได้กดครับตายไปก่อนครับอเล็กครับตอนนี้ครับต้องถอยแล้วครับแฟดแล้วครับยิงไม่ได้ครับและเอ็กซอร์ครับเหนียวทางฝั่งเชอรี่ไว้ครับสกายครับเกี่ยวไว้ครับยกสี่สวยงามมากครับโลกาวิตี้แล้วมีทางฝั่งเซียนเข้ามาครับตีครับเข้ามาตีเก็บไปแล้วหนึ่งครับนิวซ่าน่ารักหายไปก่อนเลยครับแล้วเชอรี่เหมือนจะใช้
อื ม อืม ยกสี่ โอ้โห
skill พลาดครับกามไปเก็บคริสโตเฟอร์ที่อยู่ในพุ่มไม้ฮะกระโดดขึ้นไปลงมากลาง minion ครับเหมือนขาหักและตายไปฮะ ยกสี่ก็เท่แล้วเนี่ย
บ้า
โลสี่ยกครับ นี่วัวบินเนี่ยวัวบินเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเขาเร็วเกินไปครับอเล็บโดนลุมอยู่ครับแต่ตอนนี้อเล็บพยายามจะสู้สุดชีวิตครับแต่ตอนนี้ครับทางฝั่งของทีมเมียตายแทนนะโอ้หายไปหนึ่งครับเชอรี่ครับแล้วดูครับโลกาวิตี้กลับมาอีกครั้งครับหลังจากที่บินหายไปครับแต่ตอนนี้ครับหายของจริงครับไม่ต้องบินนะ
อเล็บ
เอาครับยิงบล็อกเข้าไปครับเสถียรไม่ตายครับคริสโตเฟอร์พยายามจะหาเซียนครับแต่ว่ากระโดดขึ้นไปครับเจอโนเกมโนไลท์โนเกมโนไลท์ครับโอ้ไปรับธนูดอกแรกธนูไปโดนทางฝั่งของเสถียรตายฮะและตัวเองตายตามเลยสำนึกผิดครับเหลือเป็นทางด้านของอเล็บครับที่ยังยืนอยู่ครับเหลือลินครับเข้ามาผลด้านหลังครับสามต่อหนึ่งครับนี่คือหนึ่งลุมสามหรือเปล่าแต่ลินลินรับแบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับโอ้และอเล็บครับเมื่อกี้เหมือนโดนเพื่อนแบบเมื่อกี้เลยฮะโอ้แล้วกดเกราะขึ้นมาแล้วครับเลลินพยายามจะทำตัวอื่นครับแต่ว่าท่าตามของทีมเมียมีอยู่ไหมเจาะเข้าไปครับโอ้โหโดนไปเต็มๆครับไม่รู้ออกมาทำไมครับหนักครับทิ้งไปก่อน
โบร อ้าว อืม อืม โดนครับ
แปะเข้าไปโอ้โหแล้วพุ่งมาเลยครับตอนนี้ครับพุ่งไปพุ่งกลับทำเพื่ออะไรครับแต่ตอนนี้เหมือนจะดีครับสำหรับฝั่งนิวซ่าน่ารักครับเก็บไปได้แล้วหนึ่งตัวครับสำหรับฝั่งเมียครับและเลลินกำลังจะตายครับเลลินหายไปอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ครับเอาแล้วโดนไล่อยู่ครับตอนนี้กลับเป็นฝั่งโดนไล่บ้างครับสำหรับ
อืม
จี ที เอส ครับเปิดการพุ่งมาเปิดแบบไร้ความคาดหมายครับสำหรับนิวซ่าน่ารักครับโอ้แต่ว่าคนที่มาครับแก้เกมคืออเล็บฮะ อืมนี่ครับยังยังเหนียวกันอยู่ครับปึ๊บยิงเข้ามาเจ็บครับเปิดใบไล่ขอแท่งสวยๆแท่งแท่งโอ้แต่ตอนนี้ครับโดนแท่งครับ
มาแล้ว
และดูครับทางฝั่งเชอรี่ครับพุ่งเข้ามาครับเก็บโนเกมโนไลฟ์ไปได้ครับและตามทางด้านของอเลฟต่อครับและปาโลไปจังหวะนี้ครับโลไปฉลับไกลเหลือเกินครับกระโดดเข้าไปพุ่งมาจังหวะนี้ครับเหมือนจะติด
อื ม
slow ครับอเลฟครับแต่ว่าเชอรี่ไม่อยากได้รับ damage เยอะครับต้องถอยออกไปฮะ
โอ้ teleport จากไทม์เคนหรือเปล่า
ลงมาจ้าเอ๋ครับเล็งไปที่สองตัวด้านล่างครับสองต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับเข้าไปแบบนี้กลายเป็นสี่ต่อหนึ่งครับเลลินช็อกครับอมทางฝั่งกายไปได้ฆ่าไปได้หนึ่งตัวตอนนี้กำลังจะฆ่าได้อีกหนึ่งตัวครับสองตัวเก็บ
โอ้โห สองตัว
shutdown ไปได้สวยงามและเพื่อนมาช่วยสวยงามมากครับสำหรับโลกาวิตี้ครับและดูครับ support ไล่ตบ top lane ครับและตอนนี้ไปตบ mid lane ต่อครับแต่ว่าโดนครับยิงไปหนึ่งทีต้องถอยออกมาก่อนนะ
ได้ยิ้มครับ
นี่ฮะได้ยิ้มครับตอนนี้ครับจากโคลอนเนี่ยกลายเป็นว่าโคโดนอยู่ฮะ และใครจะช่วยโคได้ไหมเนี่ยตอนนี้โคหนักเหลือเกินครับโคโดนเต็มๆครับและมีคนมาช่วยแล้วโนเกมโนไลท์ครับรอซ้อนอยู่ครับมีการใช้
โอ้โห
skill ulti ครับจากทางฝั่งแก๊งแพงครับเพื่อเกี่ยวไว้ครับแต่ตอนนี้ครับเตะเข้าไปครับกระโดดหนีออกไปครับแต่ว่าทางฝั่งฟอสซี่ครับใช้
อืม
ulti สวนกลับมาครับพยายามว่าจะหวังจะแก้เกมครับแต่ตอนนี้สกายครับเหมือนว่าจะแยกกันบวกมากเกินไปครับสำหรับฝั่งของเมียครับทำให้ damage ไม่สามารถที่จะฆ่าใครได้เยอะครับแต่ตอนนี้โดนถังไปเต็มๆครับสกายและลิ้นเลียไปจังหวะนี้ครับเด็ดและลิ้นครับตีตวัดลิ้นเข้าไปครับเป็น double kill ฮะ
มินเนี่ยนหรือเปล่า
โอ้นี่เหมือนเหมือนจะเป็น minion นะเมื่อกี้แต่พุ่งมาอีกแล้วครับนิวซ่าน่ารักครับคราวนี้ไม่ได้กลับฮะโอ้เจอเขาดักได้ครับ
ไม่นะ
เรียกว่าเป็นมุกที่ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นครับ
อ้าวเปิดครับ
จะโอ้ยพันสองครับแล้วเรียบร้อยหายไปเลยไม่ทันได้ทำอะไรครับฟ็อกซี่ครับโดนเทียนเก็บไปก่อนครับและโดนจับครับโรกาวิตี้ครับแต่ตอนนี้เหมือนทีมเมียครับพยายามจะถอยอยู่ครับเพราะไม่เป็นจังหวะที่ควรจะบวกเลยครับหายไปหนึ่งตัวครับคริสโตเฟอร์นะครับและดูครับอเล็บไล่ยิงไล่ใครไล่ครับ
อู้
hit and run run and hit ครับแต่ตอนนี้ครับเลลินเข้ามาฮิตอย่างเดียวครับไม่ต้อง run ฮะ โอ้และดูครับพุ่งเข้าไปหาด้านบนครับเตะกลับมาครับไม่ต้องใช้วาคิลี่ครับพี่ส่งมาให้ อืม
<laughs> โอ้โหโดนขนาดนั้นก็ไม่น่ารอดครับ ซี ซี หนาเหลือเกินนะครับ จี ดี เอส อ่าหรือมีแค่ป๊อปปี้จะสามารถป้องกันเน็กซัสได้หรือเปล่าครับหนึ่งคนเท่านั้น
เอาครับป๊อปปี้ครับ ulti ไม่มีด้วยครับยืนยิ้มอยู่ในบ้านครับ นี่ฮะมาเนี่ยนี่ครับยืนยิ้มครับโอ้โหแล้ววัวข้างทุบงัดป๊อปปี้ออกมาแบทลบกลับไป นี่พุ่งเข้ามาโอ้ยเด้งเด้งมีเด้ง
เอาไปต่อครับ
เข้ามาไปต่อเพื่อนไปเอาเข้าไปเข้าไปบ้านใครวะเนี่ยเดี๋ยวบอกที
<laughs> แล้วก็จบเลยครับเรียบร้อยครับ จี ดี เอส นำไปก่อนหนึ่งเกมนะครับ
อืม
มิลิซินมาครับคริสโตเฟอร์ครับ
เอาครับมาสวยครับลีซินครับเหลี่ยมมันได้ครับเหลี่ยมนี้มันดีครับแล้วดูสไลด์ออกมาครับลีซินครับยังทำอะไรครับตีวัวอยู่ครับนี่ฮะตีวัวครับตีวัวเฟกลับมาสวยงามครับโลกาตี้ครับดิฟหลบหนึ่งทีฮิวหนึ่งครั้งครับแต่มีฟอสฟรัสบอมเก็บ
หืม
first blood ไปได้ครับสำหรับทางฝั่งของทีม Missing Action นี่ฮะโดนเฟกลับมาครับ minion เยอะก็ไม่กลัวครับนิวซ่าน่ารักบอกเจ็บเหลือเกิน minion อย่างเดียวนะเว้ย
โอ้
โอ้ยเนี่ยบวกก็ไม่ดูกอง minion แล้วแต่ว่าทางฝั่งของเนี่ยโอ้นี่ฮะคริสโตเฟอร์พุ่งเข้ามา ผมปวดใจแทนจริงๆฮะ
โดนครับ
โอ้นี่ฮะหลังหักครับ
นี้
เอาแล้วนะครับแล้วเดินเข้ามาปักเข้ามายิงก็โอ้ยกูบากกูอยากคออย่าอัดติแช่เลยครับโนเกมโนไลท์แต่ยังคงไล่ยิงอยู่แล้วไหลเข้าไปยิงอีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งทีแปดตามไปยิงครับเจอเซฟกาดช็อกครับ
อู้
โอ้
เอาเสถียรครับ
นี่ครับเสถียรเนี่ยเข้ามาแก้ตัวครับและใช้ skill ulti ครับเก็บไปได้ครับคริสโตเฟอร์ตายครับแต่ว่าเชอรี่เข้ามาแก้แค้นได้ครับแต่คนที่ฆ่าเป็นฟรอสตี้
ลีซิน
แปะโดนครับแตะแจ๊ะแป๊บโอ้นี่ครับไม่ต้องใช้เนี่ยคริสโตเฟอร์ move เลยฮะ
คริสโตเฟอร์มูฟ
อื เจอเข้าไปครับเข้าเหลี่ยมเองครับและดูครับเลลินเข้ามาดักหน้าจังหวะนี้ครับต้องบีบไปทางขวาครับและทางขวามีบีบเข้ามาครับตอนนี้เป็น
อ้าว
combo แล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นวางค่ายกลยุทธ์ฟิกฟ็อกครับปลากบครับนี่ปลามาแล้วครับกบอยู่ไหนฮะตีกบแตกแล้วหนึ่งตัวครับสำหรับทางฝั่งฟอสตี้หายไปแล้วครับและดูครับคริสโตเฟอร์ครับยอมแลกตัวเองครับเพื่อให้ตามต่อครับแต่นี่ไม่สนใจครับเพราะเห็นตัวหลงครับนิวต้าน่ารักครับใช้วาคิลี่ไปแล้วยังไม่เข้าในระยะป้อมครับยังคงตีต่อครับและดูโนเกมไล่ไล่ยิงไปจังหวะนี้ขออีกดอกได้ไหมครับมีแฟดผมก็เข้าไปแล้วเนี่ยแต่คนที่มีแฟดเข้าไปจริงๆครับอันเล็บเก็บไปหนึ่งเก็บไปสองครับเป็น
โอ้โห อืม
double kill คาป้อมไปเลยฮะ
หายไปสี่ตัวครับ
อืมมีแสงมานะครับ
อืม
อืมเพราะอะไรหมัดถึงมีแสง
ทำไมครับ
เพราะมันเปิดไฟอยู่ไง
อะไรวะ มาแล้วฮะ
นี่ไงครับเข้ามาเตะปุ๊บนะครับกดเกราะนะครับเตะผิดเหลี่ยมหรือเปล่าแล้วลิ้นเกาะโอ้แล้วมีด้วยดิบเดียวดิบหลบถ้าเกิดรอดนี่ฮาเลยนะ
อู้หลบ
โอ้
กระเรบครับบรื้มโอ
เบลือโอ้โห้ คาพุ่ม
อย่างเท่ครับใช้ได้ครับ
ฮี
คือ
นี่ฮะเอาตัวไล่หยุดไม่ได้ครับตัวหยุดได้ไม่ไล่ฮะตัวไล่หยุดไม่ได้ตัวหยุดได้ไม่ไล่ครับนี่ฮะนี่หยุดชีวิตไปเลยแล้วกันครับโอ้แอบมาจากไหนไม่รู้ครับเสถียร
นี่คือ โอ้
แต่ล่าสุดผมดูซีรีส์เลยอ้าวแล้วตอนนี้ครับเสถียรครับโดนสองต่อหนึ่งครับเตะกลับมาครับแต่ติด
เตะครับ
stun อยู่ครับแล้ว burst damage ไปครับฟอสซี่เกือบตายแทนครับแล้วดิฟหลบไปจังหวะนี้ครับโอ้แต่ไม่พอที่จะ
โอ้โห
trade ไปได้สักตัวฮะ นี่ครับไม่พุ่งพุ่งแทนครับแล้วยิงอัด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 ยกเข้าไปครับแล้วกระแทกกลับมาครับ
โยกเข้ามา
attack attack ครับเกฟมาแล้วครับเกฟมาเกฟมายิงหนึ่งทีโอ้นี่ครับอัดเข้ากำแพงเต็มๆครับ
ฟึ่มไม่โดน
ulti ของโนเกมโนไลท์ครับ
เขามาอีกแล้วครับลีซินครับทุดงมาเลยทีเดียวครับ
เดินเข้ามาครับตาบครับเกาะวอร์ดแปะไปโซนิกเวฟเตะกลับมาครับกลายเป็นปลาหันครับไม่ใช่หมูหันเงี้ยแต่ตอนนี้ครับวิ่งเข้าป้อมเข้าไปถุยครับป้อมไม่ยิงแต่ว่ามีคนมายิงแทนครับตายไปทั้งปลาทั้งคนฮะแต่ตอนนี้คนกำลังวิ่งหนีฮะ
นี่คือ
อ้าวปาดพลาดครับโดนป้อมยิงหนีอ้าวแล้วเข้ามาแบบนี้ครับแล้วงัดเลยครับเห็นว่าอาเคชิปเข้ามาแล้วครับแฟดมีไหมไม่มีฮะ
โอ้เข้ามาทำไมครับ
โอ้โลกาวิตี้ครับรับป้อมอยู่ครับและคริสโตเฟอร์พยายามจะมาแก้เกมครับแต่โดนเกมเกมโนไลท์ไล่ยิงครับติดเอ็กซอร์ไปครับ
อืม
damage ไม่พอที่ฆ่าโนเกมโนไลท์ครับพยายามจะกระดึบหนีครับและสกายครับหาเหลี่ยมอยู่ครับเดลินมาช่วยแล้วนะครับเชอรี่ก็มาเหมือนกันครับแต่ด้วยตัวเองมีบัฟบรานาชอครับทำให้เลลินครับมีความเก่าเกมมากครับและตอนนี้ครับมาทำไมครับโนเกมโนไลท์ครับกลับบ้านดีๆก็ดีอยู่แล้วครับและมาตายสองเฉยเลยครับแจกไปทั้งคู่ฮะ
โอ้ อ้าว
super double เอ ดี ฮะตอนนี้ครับเลลินงงครับจะทำยังไงต่อฮะโอ
แต่กลาย้ว่าทางฝ่ายเมียเสียไปสี่คนครับ อ่าโดนแก๊งครับเลนลิน
เฮ้ยเนี่ยเรรินครับสองต่อหนึ่งฮะแต่ด้วยความอึดยังคงอึดอยู่ครับและมีคนจะมาช่วยไหมครับตอนนี้ครับมีอมได้สองทางเลือกครับแต่เลือกอมที่อมที่คริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์เกือบตายครับแต่ลินครับตายก่อนฮะ
เกมนี้ดูช้าๆนะ
ใช่ครับดูไม่รีบครับแต่ตอนนี้คริสโตเฟอร์โดนแล้วครับแต่เกาะตะเกียงหนีไปได้หรือเปล่าเกาะไปรอดไหมครับและดึงโลกาวิตี้เข้ามาครับติดเดอะบ็อกครับสำหรับฝั่งเทียนครับแต่ด้านหลังฟอสซี่มา
เอา
burst damage ใส่เทียนนะแต่เลลินครับลงมาจากไหนก็ไม่รู้ครับแต่ว่าคนที่มาต่อครับโนเกมโนไลท์ครับไม่มี skill หยุดครับนี่คือข้อเสียของเกรฟป่าครับ โอ้แล้วเกี่ยวให้ไม่ได้แต่เลลินตอนนี้เกี่ยวไปที่ฟอสซี่แล้วครับอาเคนชิดไปเหมือนจะยังไม่พ้นระยะครับและดึงอ้เล็บกลับมาได้อเล็บโดน
โอ
burst damage โดนเอ็กซอร์เกี่ยวไว้ขนาดนี้ครับเรียบร้อยครับอเล็บเจนิวซ่าฆ่าไปฮะ
ของโอฟรอสซี่ครับ
อืม นี่ฮะแต่ฟอสซี่ครับโดนอมและตายไปครับตอนนี้ครับโลกาวิตี้ครับเกี่ยวนิวซ่าน่ารักที่หลงมาคนเดียวครับตายไปอีกหนึ่งครับและตอนนี้ครับเลลินลิ้นมาไหมเลลินจะลิ้นมาไหมฮะลิ้นยังไม่มาครับขอเบรกไว้ก่อนครับ
โอ
เออแล้วเข้ามา
้
burst damage ใส่สกายครับแล้วบอดไปหนึ่งครั้งครับแต่เหมือนว่าลิ้นจะไม่โดนครับอ้าวช็อกแทนเลยครับตอนนี้ครับมีคนอมช่วยครับเลลินครับและถุยไปที่ด้านบนครับและตอนนี้โนเกมโนไลท์เหมือนจะหนีไม่พ้นครับอ่าแต่ว่ามีคนเตะเข้าไปครับโอ้ขอบคุณคริสโตเฟอร์เลยครับเตะโนเกมโนไลท์ครับหนีออกจากระยะได้และบินโอ้หลบครับหลบแบบเฉียวๆครับยังหลบต่อครับ
อ่า อู้ ปีน
burst damage ไปจังหวะนี้ครับฝากด้วยครับอันเล็บ
โอ้โอ้เบิร์นเบิร์น
และโดน burst burn ครับโอ้ยแรงมากครับ burn จังหวะนี้ครับ
ลลีซินนะฮะแปะไม่โดน
โอ้ ยเห็นแล้วโอ้แล้วนี่วิ่งเข้าใส่ด้วยครับโนเกมโนไลท์คุณคิดอะไรอยู่ฮะโอ้แต่ว่าใกล้ร้ายกลายเป็นดีฮะ
อู้
โอ้เห็นว่าเพื่อนเข้ามาครับมั่นใจมากครับตัวเองไม่มี skill หยุดใดๆทั้งสิ้นครับแต่มี skill ในการหยุดชีวิตครับ โอ้แล้วเก็บไปได้สองครับ
ไฟเพื่อเอา inhibitor ครับ
อ่าครับอาจจะจบเกมได้เลยด้วยซ้ำครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าทำดีครับตอนนี้ทางฝั่งของทีมครับ Go to Sleep ครับกำลังไล่อยู่ครับและคนนี้กำลังจะตายครับกลายเป็นใครครับและตัวกาวิตี้ครับผลักกลับไปจังหวะนี้ครับเอาเลยยกไปสามครับสวยงามมากครับโลกาวิตี้และเก็บไปสามเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของ
ยกสาม
จี ที เอส ครับและเป็น triple kill จากดุกครับเลลินโอ้ ตียังไงฮะได้ triple kill และตอนนี้กำลังจะได้ quadra kill ครับและเอาครับเอามันออกมาเพื่อนเอามันออกมาเอามันออกมาพระเจ้าค่ะเอามันออกมา
โอ้โห เอา
เอามันออกมาโอ้ยเนี่ยไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
อืม
ให้ก็ไม่ได้ฮะ จะจบเกมได้ไหมเนี่ยนะครับ
โอ้มีการพิมพ์ด้วย please please
<laughs> ขอหน่อย
แล้วถ้าถามเคนได้เป็นถ้าคิวเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าทำได้อะ
ยืนเฉยๆตีเฉยๆหัวเฉยๆได้ pentakill
สะบัด สะบัดไปสะบัดมาครับ โอ้
ฉันจะสะบัด
น่าจะจบเกมทันทีเลยครับสำหรับทางฝั่ง Go to Sleep ครับ
หรือว่ายัง
แต่ว่านิวตันน่ารักครับออกมาไล่โนเกมโนไลท์เลียลิน
อู้
ยังคงไล่ตีอยู่และไม่มีซึ่ง minion ของตัวเองและทำให้ตัวเองต้องถอยครับยังจบเกมไม่ได้ครับสำหรับ Go to Sleep ครับและนี่ครับพยายามจะเอาไปได้สักตัวครับไม่ได้ฮะทีมโดยทำเคลนครับเลียลินครับเลียไปหนึ่งทีครับและดูครับเอาเคียวเกี่ยวปากดุกแต่ตอนนี้นิวซ่าโดนฉีดต้องกระโดดหนีออกไปครับแต่คริสโตเฟอร์ครับตอนนี้เป็นจังหวะที่ไม่น่าจะเข้าไปเตะฮะ เข้าไปไม่รู้ตัวเองจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ ตีนิพิเตอร์ครับบวกกับเนี่ยครับ
โอ้โห
นี่โอ้โห shutdown ครับฉีดไปทีเดียวหายไปสองครับแล้วตอนนี้ยกไปสองครับโลกาวิตี้ครับไล่ team fight ครับของทีมเมียออกมาได้หมดเลยครับและตอนนี้ครับเหลือเพียงสองตัวครับใน team fight สำหรับทางฝั่งของเมียและวิ่งไปจบเกมทันทีครับ Go to Sleep ครับได้แต้มเต็มไปในค่ำคืนนี้สำหรับแมตช์แรกของ Pro League Thailand สองพันสิบหก